สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สถานีรถไฟกาญจนบุรี บรรยากาศคึกคักมาก เพราะคลิปนี้ตรงกับช่วง งานแสดงแสงสีเสียง สะพานข้ามแม่น้ำแคว ประจำปี 2568 จัดกันตั้งแต่วันที่ 27 พฤศจิกายน ถึง 7 ธันวาคมนะครับ ใครที่มาเที่ยวช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าฟินสุดๆ ด้านหน้าที่เห็นอยู่ตรงนี้ โอ้โห ไม่ใช่ธรรมดานะครับ นี่คือหัวรถจักรไอน้ำสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 เป็นรถจักรไอน้ำแบบโมกุล หรือ C56 จากประเทศญี่ปุ่นจำนวน 2 คันเลย คันที่กำลังพ่นไอน้ำน้ำเดือดกระฉูดอยู่นั่นคือหมายเลข 713 ส่วนคันด้านหลังก็หมายเลข 715 ซึ่งทั้งสองคันนี้ก็นับเป็นรถจักรไอน้ำที่เก่าแก่ที่สุดในไทยที่ยังใช้งานได้อยู่ และถูกเก็บรักษาไว้เพื่อแสดงเฉพาะในงานสะพานข้ามแม่น้ำแควเท่านั้นครับ งานนี้จัดขึ้นเพื่อรำลึกถึงประวัติศาสตร์ของแรงงานและเชลยศึกที่เสียชีวิตจากการสร้างทางรถไฟสายมรณะ เป็นช่วงเวลาที่สำคัญและมีความหมายมากของกาญจนบุรีเลยครับ เดี๋ยวรอชมโชว์กันในคลิปนะครับ บอกเลยว่าคลาสสิกมากครับ หลักการทำงานของรถจักรไอน้ำก็คือ ใช้ฟืนเผาให้หม้อต้มน้ำเดือดจนเกิดไอน้ำแรงดันสูง แล้วส่งไอน้ำไปดันลูกสูบให้ขยับขึ้นลง ก่อนถ่ายทอดแรงไปหมุนล้อจนรถจักรเคลื่อนที่ได้นั่นเองครับ ดังนั้นตอนนี้ไอน้ำก็พร้อม แรงดันก็พร้อม แล้วล้อก็พร้อมจะหมุนพาทุกคนทะยานไปข้างหน้าเหมือนในสมัยก่อนเลยครับ ใครที่ปีนี้พลาดไปไม่ต้องเสียใจนะครับ ปีหน้าเจอกันได้ในงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแคว 2569 ที่กาญจนบุรีเหมือนเดิม ไว้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ